ด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการลงนามร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการทำสื่อสร้างภูมิคุ้มกันภัยออนไลน์นะคะผ่านการสื่อสารโดยกลุ่มธุรกิจเครือ CP เพื่อที่จะเตือนภัยประชาชนนะคะให้รู้เท่าทันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะป้องกันความเสียหายทั้งกับตัวประชาชนเองรวมไปถึงกับตัวประเทศชาติด้วยเราจะไปติดตามพร้อมกันได้จากรายงานค่ะ
ปัจจุบันอาชญากรรมไซเบอร์มีสถิติเพิ่มสูงขึ้นและมีประชาชนหลงกลตกเป็นเหยื่อจนได้รับความเดือดร้อนสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากบางรายถึงกับต้องสูญเสียชีวิตซึ่งจากสถิติสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.พบว่ามีการรับแจ้งความออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2566 มีการรับแจ้งความอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจำนวนทั้งสิ้น 192,031 คดีรวมมูลค่าความเสียหายกว่าหลายล้านบาท ล่าสุดพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการประชาสัมพันธ์สื่อสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระหว่างเครือเจริญโภคภัณฑ์โดยมีนายสุภชัยเจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมลงนามมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญและห่วงใยประชาชนจึงบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์กรทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อร่วมเป็นเครือข่ายในการยับยั้งป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนเพื่อให้รู้เท่าทันกลโกงรูปแบบต่างๆของมิจฉาชีพ
เราอยากจะให้มีการ ป้องกันความเสียหายเกิดขึ้น เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือการสร้างภูมิคุ้มกัน วันนี้ก็เราก็เห็นศักยภาพของบริษัทของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่มีทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งโทรศัพท์ก็ดีหรือทั้งทาง สื่อทีวีก็ดีนะครับ เราเชื่อว่าร่วมมือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะครับ ในหลายๆมิตินะครับ ก็วันนี้ก็เป็นที่มาของการ MOU ในวันนี้นะครับ
ด้านนายสุภชัยเจียรวนนท์กล่าวว่าปัจจุบันอาชญากรรมไซเบอร์ได้พัฒนารูปแบบกลลวงอย่างหลากหลายและรุนแรงมากขึ้นจนกลายเป็นปัญหาความมั่นคงระดับชาติส่งผลกระทบทั้งต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยและความมั่นคงของประเทศนอกจากนี้ในการประชุม World Economic Forum 2023 ได้จัดให้ภัยคุกคามไซเบอร์เป็นหนึ่งใน 5 ความเสี่ยงที่สำคัญระดับโลกโดยมีการคาดการณ์ว่าผลกระทบจากการโจมตีทางไซเบอร์จะสูงถึง 10.5 ล้านล้านเหรียญภายในปี 2025 โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มบริษัทในเครือในฐานะผู้นำธุรกิจภาคเอกชน จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำร่องด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เกี่ยวกับกลโกงต่างๆของอาชญากรรมไซเบอร์เป็นองค์กรแรกเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไซเบอร์วัคซีนให้ประชาชนชาวไทยมีความรู้เท่าทันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆซึ่งการร่วมสร้างความตื่นรู้ให้สังคมไทยในครั้งนี้สอดคล้องกับค่านิยม3ประโยชน์ที่เครือยึดมั่นในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินสร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ผ่านโทรศัพท์ ช่องทางที่เป็นระบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ช่องทางที่เป็นผ่านเราเรียกว่าออฟไลน์ หรือว่า ช่องทางทางค้าปลีกทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องมี การให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ ตลอดจน ทางด้านของเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะ ร่วมนะครับช่วยพัฒนาเทคโนโลยีในการคัดกรอง เบอร์นะครับที่โทรเข้ามา จากประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อย่างไรก็ตาม สตช.มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันสามารถติดตามรูปแบบการประชาสัมพันธ์กลโกงได้ที่ pctpr.police.go.th โดยมี 18 กลโกงหลักของมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์หากสงสัยเกรงจะตกเป็นเหยื่อสามารถปรึกษาได้ที่สายด่วนบช.สอท. 1441 หรือ 0 PCT 0818663000 ผู้เสียหายสามารถแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com